สวัสดีครับทุกๆคนนะครับผมผมแซมเองนะครับผม คลิปนี้แซมจะมาแนะนำรถสวยๆอีกสักหนึ่งคันนะครับผม คลิปนี้แซมอยู่ที่ลานจอดบางนานะครับผมจะมาแนะนำเจ้าคันนี้ครับผมนี่คันนี้เลย นี่นะครับผม เป็น อีซูซุ ดีแมค นะครับ Cab โฟร์ นะครับเป็นตัวยกสูง เครื่อง สามพัน ซีซี นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับผม เลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่เครื่อง สามพัน ซีซี นะครับมีคันเดียวคันนี้นะครับผมคันนี้คันเดียวเลยกทนี้นะครับ ลูกค้าลองดูไว้นะครับผมมาแซมสตาร์ทรถให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ชัดๆไปเลยนะครับ เสียงยังเดินเรียบๆอยู่นะครับหน้าเดิม รับรองครับมาลองตามแซมมาดู นี่นะครับผม เครื่อง สามพัน ซีซี ดี ดี ไอ Power นะครับผมมา ดูคานกันก่อนเลยเห็นไหมครับ คานไม่มีรอยถลอกนะครับในส่วนของน็อตนะครับผม นี่เลยนะครับดูนะครับ คานเดิมๆเลยนะครับ นี่ ดูหม้อน้ำนะครับเลอะๆอย่างเงี้ยดีแล้วครับไม่เคยแกะไม่เคยแงะนี่ครับดูสีแต้มยังอยู่เลยนะครับสีแต้มจากโรงงานเนี่ยครับสีแต้มนะครับผม มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับน็อตแก้มไม่ขยับนะครับ อ่าไม่ขยับ น็อตฝากระโปรงนี่ไม่ขยับเช่นกันนะครับผม สวยๆเลย นะครับผมดูปั๊มลมนะครับ ไม่มี ในส่วนของเลอะแค่ฝุ่นอย่างเดียวนะครับปั๊มลมนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับนี่เครื่องยังนิ่งๆอยู่นะครับผม มาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ ดูแผ่นเพจของ Toyota เนี่ยครับพลาสติกยังไม่แกะเลยครับเนี่ยยังติดอยู่เลยนะครับผมนี่ น็อตไฟหน้าเห็นไหมครับไม่เคยไขเลยนะครับนี่ นะครับ สวยงามครับ อ่า น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะ นี่ สติ๊กเกอร์ยังอยู่สวยๆอ่าแซมขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึง เพื่อให้ดูหน้ากันชัดๆนะครับ หน้าหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นโฉมก่อนปัจจุบันนะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้เป็นแบบยกสูงแบบมีหลังคาตัวแครี่บอยเป็นทรงกระดองเต่านะครับอาจจะแบบนี้กระดองเต่า จดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวแซมพาไปดูด้านท้ายมาดูยางก่อน ยางยังเป็นยางยี่ห้อในส่วนของตัว อะไรครับเนี่ยจากโรงงานบิสโตนนะครับผม แต่ว่ายางเนี่ย ปีสิบแปดไปยางติดรถเลยแนะนำก็ ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนนะครับผมยางปีสิบแปดนะครับบิสโตนนะ มาดูภายในกันหน่อยภายในเป็นเบาะหนังนะครับนี่ เบาะหนังเป็นสีออกช็อกโกแลตนะครับผม เบาะหนังเลย เบาะหนังทั้งคันนะครับแต่ว่าในส่วนของเบาะไฟฟ้าเนี่ยจะได้เฉพาะในส่วนของฝั่งคนขับนะ ฝั่งคนขับเท่านั้น มาดูสำเนาเล่มกันหน่อยนี่นะครับ ปี สองพันสิบแปด นั่งสองตอนท้ายบรรทุกแบบมีหลังคาลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สามพัน ซีซี นะครับ จดทะเบียน ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม คันนี้มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้านะ นี่ครับแอร์แบ็กคู่ก็มีกรงมีเก๊ะเปิดได้ตรงด้านนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับมีเก๊ะ นะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสมีกล้องหลังด้วยเดี๋ยวแซมให้ให้ดูเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผม มาดูด้านท้ายนะครับ ยังสะอาดอยู่เลยครับดูครับแทบไม่เหมือนไม่มีคนนั่งเลยครับเนี่ยไมล์สี่หมื่นหนึ่งเท่านั้นครับไมล์น้อยมากๆนะครับผมดูผ้าหลังคาสะอาดเอี่ยมหอมๆกริบกริบ มา ดูชัสซีเห็นไหมครับโอ้โห ไม่เป็นสนิมเลย ล้ออะไหล่ก็ยังอยู่ครบๆนะครับผม มาดูด้านท้ายเป็นแครี่บอยเป็นทรงกระดองเต่านะครับผม ไม่ได้ทรงเสมอเก่งนะครับ มาลองดูด้านท้ายหน่อยเห็นไหมครับดูแหนบเนิบ โอ้ไม่เป็นสนิมเลยล้ออะไหล่ก็ยังอยู่ครบๆนะครับผมนี่กล้องมองหลังจากโรงงานนะครับตัวนี้มาจากโรงงานเลย มาเปิดให้ดูด้านท้ายกันหน่อยนี่ มานี่นะครับด้านท้ายสวยงาม นะครับผม ดูเม็ดอาร์คด้านท้ายไหมครับครบครบคมคม น็อตคมคมกลมๆเลย นะครับ คันนี้เดิมๆจริงๆครับมีคันนี้คันเดียวด้วยนะครับผม ใครมาก่อนได้ก่อนนะคันเดียวเท่านั้นนะครับคันนี้คันเดียว ดูชัสซีอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับโอ้โห ไม่เป็นสนิมเลยนะครับสวยงามครับมา อ่ะลืมแจ้ง เป็นตัว Smart Keyless เช่นกันนะครับไม่ต้องใช้รีโมทนะครับ นี่ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนนั่งสังเกต ลูกค้าสังเกตเห็นไหมปีกยังไม่ยับเลยนี่ครับ ปีกยังตั้งอยู่เลยสวยงามครับคันนี้ มาดูเลขไมล์กันหน่อย สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรที่ใช้ไปเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงจะมีประวัติเข้าศูนย์อีซูซุให้ลูกค้าตรวจสอบได้เลยชัดเจนนะครับโปร่งใส ดูในส่วนของหนังที่หุ้มพวงมาลัยนะครับ ไม่ปริไม่แตกเลยโอ้โหใช้ยาวๆต้องเรียกคำว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผม สวยจริงๆคันนี้นะครับนี่ มาเดี๋ยวแซมเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับนี่ครับเกียร์ห้า speed นะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็ ผลักขวาแล้วก็ลง ฟับนั่น นี่นะครับ กล้องจะเป็นลักษณะ แบบนี้ อ่านี่ในส่วนของ ปรับอากาศจะเป็นลักษณะนี้เป็น push start นะครับนี่ กุญแจเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แอร์เย็นเพลงดังครับ อ่ะ เพิ่มเสียงหน่อยอ่า อ่าเป็นไง ครบครบสวยงาม นะครับผม แนะนำครับคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมทั้งคันครับน็อตไม่ขยับทั้งคัน นะครับผม รถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับติดกับไบเทคบางนานะครับ ใครสนใจคันนี้มีคันเดียวนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับแนะนำเลยสำหรับคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด อีซูซุ ดีแมค Cab โฟร์ ยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดาเลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเงินสดราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทไม่มีบวก VAT ไม่มีเก็บ VAT ใดๆเพิ่มเติมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้อีกต่างหากนะครับผม ใครมาก่อนได้ก่อนนะสวยงามจริงๆ นะครับผม ขออนุญาตฝากเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม มาขออนุญาตฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะมาแถมอีกนิดนึงท้ายคลิปเป็นตัวนี้ครับเป็น มิว เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด นะครับ มิว เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน นะครับผม เป็นแบบขับ สี่ นะครับผมขับ สี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะครับราคา แปดแสนหกหมื่น บาทนะครับคันนี้กทนี้ นะครับกับอีกคันหนึ่ง อีกคันนี้เลขไมล์แสนเจ็ด เป็น สี่คูณสี่ เหมือนกันนะครับคันนี้แสนเจ็ด คันนี้ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเลขไมล์ แสนห้าขึ้นเนี่ยราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับมีคันเมื่อสักครู่เนี่ยราคา แปดแสนหกหมื่น เลขไมล์แสนสามจะมีอยู่ตัวนี้อีกประมาณ สองสาม คันนะครับเป็นขับสี่ มิว เอ็กซ์ นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครชอบคันนี้แนะนำครับผมรถจอดอยู่ที่โกดัง บางนานะครับผม ฝากเบอร์โทรอีกสักหนึ่งรอบครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ใครชอบคันนี้ ลุยครับผม